บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้ วันนี้ก็คุยกันถึงความรู้สึกตามความเป็นจริง ความจริงคัดเสกก่อน ที่ต้องลบทิ้งไป รู้สึกว่าพูดตรงความรู้สึกตามความเป็นจริงเกินไป ที่ว่าเกินไปก็เพราะว่า พูดตรงๆนี่ก็เลยสงสัยว่าบรรดาท่านผู้ฟัง จะมีถ้ามีขันติดีก็ดีอยู่ ถ้ามีขันติไม่ดี ก็จะเกิดสร้างความโกรธแค้นขึ้นมาจะเป็นการลำบาก เพราะว่าเวลานี้ ปรากฏว่าภาวะของประเทศ ที่พูดนี่เป็นวันที่ สิบเอ่อเป็นเป็นที่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆมีการเคลื่อนไหวมาก เนื่องจากทางราชการ จับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ข้อเท็จจริงนี้จะเป็นประการใดก็เป็นเรื่องของทางราชการ ก็เป็นเหตุผลของแต่ละฝ่ายแต่ฝ่ายพระนั้นไม่เกี่ยว แต่ความจริงไม่เกี่ยวแต่พูดเรื่องของพระตามความเป็นจริง ถ้าคนอีกกลุ่มหนึ่ง เกิดการไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับการจับการกุม เป็นเรื่องของทางศาสนา ก็จะกลายเป็นว่าผมเป็นปัจจัยสร้างความแตกแยกของบุคคลขึ้นในพระศาสนา ทางบ้านเมืองเขากำลังจะทะเลาะกัน เราศาสนาก็เริ่มทะเลาะกันอีกก็เป็นการไม่ดี จึงขอเปลี่ยนลีลาสมัยก็ตามความขอพูดตามความเป็นจริงเหมือนกัน แต่งดอาการเครียดที่ผ่านมาเสีย วันนี้ก็ขอปรารภเรื่องมโนมยิทธิ <coughs> คำว่ามโนมยิทธินี่แปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ บรรดาท่านพุทธบริษัทมิญาติโยม ที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนทำได้แล้วทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เข้ามาบวชในวัดนี้ต้องทำได้ก่อน เมื่อทำได้แล้วก็พยายามจะให้เสื่อมเสีย ถ้าปล่อยให้เสื่อมจะถือว่าเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้า เพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้า หากว่าจะมีใครถาม ว่าทำไมจะต้องสอนมโนมยิทธิ ซึ่งมีคนหลายกลุ่มหลายคน หลายคนนี่ความจริงเขาไม่ได้พูดที่อื่น บางคนก็มาพูดใส่หน้าผมเอง ว่าสอนนอกรีดนอกรอย ไม่เป็นเรื่อง ไอ้คำว่าสอนนอกรีดนอกรอยนี่บางทีเขาจะคิดว่าผมเป็นแบบพระกปิลภิกขุ ที่ในพระวินัยท่านบอกว่าตายจากความเป็นคนไปเกิดในอเวจีมหานรก แล้วก็พาโยมกับน้องสาว ลงอเวจีมหานรกด้วย เฉพาะท่านกปิละ เมื่อลงอเวจีแล้วขึ้นมาเป็นปลาสีทอง เกล็ดสีทอง พอพระพุทธเจ้าถามตามความเป็นจริง เสียใจ เอาหัวตีข้างเรือตาย และไปเกิดในเวจีมหานรกใหม่ ความจริงผมไม่หนักใจแบบท่านกปิละ เพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว ก็จงคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องด้วยก็แล้วกัน ที่ผมกล่าวนี่ผมไม่ได้ประณามพระพุทธเจ้า แต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าความรู้ของพระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของท่านผมปฏิบัติตามไม่ได้ แต่บางท่านก็หาว่า เป็นการสะกดจิตบ้าง ความจริงการสะกดจิตต้องเป็นเหมือนกันหมด ทำอะไรทำเหมือนกันรู้อะไรรู้เหมือนกัน ต้องทำได้เหมือนกันทุกอย่างเพราะถูกจิตบังคับ แต่ว่าการที่มาฝึกนี่ทุกคนไม่ใช่ได้เหมือนกันบางคนวันเดียวได้บางคนสองวันได้บางคนถึงสามวันได้ แต่ก็มีบางรายที่สี่วันเริ่มได้ และบางท่านบอกว่า เป็นการเป็นเป็นโอภาสแสงสว่างอันนี้ก็ไม่ถูก คำโอภาสเป็นแสงสว่างเฉยๆเป็นผลการเจริญสมถภาวนาบวกวิปัสสนาภาวนา ถ้าหลับตาไปแล้วจะเห็นแสงสว่างทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนอันนี้ผมเคยผ่านมาแล้ว ก็ไม่ใช่มโนยิทธิ บางท่านบอกว่าเป็นอุปาทาน อุปาทานนี้แปลว่าการยึดมั่นถือมั่นจะต้องรู้อยู่ก่อน คิดไว้ก่อนว่าภาพนั้นภาพนี้เป็นยังไง ถ้าไปเจอแบบนั้นอย่างนี้เรียกว่าอุปาทานคือยึดถือภาพไม่ยอมปล่อย จะต้องเป็นเหมือนที่ฉันเห็นมาก่อนคิดไว้ก่อนจึงจะถูกต้องอันนี้ก็ไม่ใช่อีก แล้วก็ที่ผมพูดอย่างนี้นะขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าไปโกรธผู้พูด ท่านพูดเพราะท่านเข้าใจผิด ท่านไม่ได้เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อน ก็เป็นเรื่องของท่านถ้าคิดว่าทำไมจะไม่ศึกษาก็ต้องนึกถึงตัวเราเอง ตัวเราเองท่านก็ดีผมคุณก็ดีผมก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี เดิมทีดีเดิมทีเดียวเราก็เชื่อนรกสวรรค์ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ <coughs> ขอโทษต้องกินน้ำ วันนี้ป่วย <coughs> อาการป่วยเครียดมากเดินก็งงนั่งก็งง แต่ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อความดีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ทำ ก็เป็นนั้นว่าเราก็มาพูดตามเรื่องของเรา เรื่องเมื่อกี้ทิ้งไว้กินน้ำเอื้อกเดียวหายไปเลยผมไม่มีหนังสือ ผมไม่ได้ถือหนังสือมา ในความรู้สึกของผมมีอย่างหนึ่ง คือว่าผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวมาก ในสมัยก่อน สมัยเป็นเด็ก เรื่องนรกเรื่องเทวดานี่ผมพบมาก่อนผมเชื่อ พอทุกอย่างถ้าไม่ผมไม่พบมาก่อนนี่ผมไม่เชื่อ ผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่เรียกไม่ยอมเชื่อลอยๆจะต้องมีเหตุมีผลมีประสบการณ์เอง ที่มีเหตุมีผลแล้วผมก็ยังไม่เชื่อ ต้องชนเอง แล้วต่อมาผมเป็นพระ แล้วก็ผมเรียนนักธรรมเรียนบาลี แล้วผมได้บรรดาพูดผมได้พยายามพูดธรรมดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ ท่านเชื่อแต่ก็ไม่หมดการแคลงใจ ต่อมาเป็นนักเทศเทศเท่าไรญาติโยมก็ไม่หมดการการแคลงใจ จึงมีความรู้สึกเนี่ยเราเลวเหลือเกิน ที่กินข้าวของญาติโยม ผ้าผ่อนทสบายที่ใช้ญาติโยมก็หาให้ สถานที่อยู่ญาติโยมก็หาให้ แล้วก็การป่วยไข้ไม่สบายญาติโยมก็หายารักษาโรคให้รักษาหมอมาให้ แต่ว่าเราไม่สามารถจะสนองความดีของญาติโยมได้ตามความเป็นจริง ไม่สามารถจะเปลื้องอารมณ์ของท่านได้มีความรู้สึกว่าเลวมาก ทั้งทั้งที่ความรู้นี่มีอยู่ จึงได้มาปรารภว่าความรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครู คือพระพุทธเจ้าความรู้ที่ท่านสอนไว้ ที่บรรดาพระโบราณอาจารย์คือท่านใครล่ะ ท่านพระพุทธโฆษาจารย์ ที่อยู่เมืองสะเทิมและสุธรรมวดี ท่านกรุณาเขียนวิสุทธิมรรคเวลาที่จะแปลพระไตรปิฎก ให้บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นตรวจ ถ้าวิสุทธิมรรคเขียนไม่ถูกต้องเขาไม่ยอมให้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษามคธ ท่านก็พยายามเขียนเขียนแล้วเขาไปตรวจถูกต้องจึงได้ยอมให้แปลพระไตรปิฎก ผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พระพุทธโฆษาจารย์ แห่งเมืองสุธรรมวดี ท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ และบรรดาพระที่ลังกาที่เป็นผู้ตรวจสอบ <coughs> ท่านก็เป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นความรู้ที่พระพุทธโฆษาจารย์รจนาไว้ต้องไม่ผิดคณะสงฆ์จึงยกเป็นประกรณ์พิเศษเป็นหลักสูตรของบริเวณแปดประโยค แต่ถ้าว่าถ้าถือในวิสุทธิมรรคจริงๆผมปฏิบัติมาตามสายนั้น มันใช้เวลามากจริงๆผมบวชมาแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือน <coughs> จึงสามารถทำวิชานี้ได้ แต่ถ้าทำได้แต่ท่านอย่านึกว่าผมน่ะเป็นคนวิเศษวิโสนะ ความรู้ที่ผมมาสอนพวกท่านก็ดี หรือว่าที่ผมทรงไว้ได้ก็ดีมันเป็นความรู้เป็ดๆเป็นเศษความสามารถของดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่าน แต่ก็เราสามารถจะรู้จักสวรรค์นรกกันได้ ก็ยังดี ผมก็แต่ว่าในวิสุทธิมรรคคือพระพุทธโฆษาจารย์ทรจนาไว้ ว่าบุคคลผู้ใดถ้าเคยได้แล้วมันไม่ใช่ก่อนอย่างที่ปิคุยานเป็นต้น ท่านบอกว่าไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางทำกสิณ เพียงเห็นแสงสว่างจากช่องฝาที่ลอดมา เมื่อจับแสงสว่างเป็นอารมณ์ก็สามารถจะได้ทิพคุยานได้ ผมก็มาคำนึงถึงเรื่องนี้ ว่าคนที่เกิดมานี้ที่ดีมีมาก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนมีสี่เหล่าคือหนึ่งอุคติตัญญู มีกำลังใจเต็มพร้อมในการปฏิบัติ พร้อมจะได้มีความสามารถพร้อม ท่านประเภทนี้ฟังคำหัวข้อแค่หัวข้อเท่านั้นก็สามารถจะเข้าใจปฏิบัติได้ทันทีทันใด สอง วิปติตัญญู ท่านประเภทที่สองนี้มีกำลังใจดีแต่ความฉลาดน้อยไปนิดหนึ่งฉลาดน้อยกว่าพวกก่อน แนะนำได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงเข้าใจทำได้ สามปัตเนยยะ ท่านผู้นี้มีกับความมีกำลังความดีพอควรแต่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้ แต่จะต้องปลุกปล้ำกันหน่อยจึงจะเข้าใจ ถ้าสอนผ่านไปผ่านมาอันนี้ไม่เข้าใจต้องจำต้องจำจี้จำชัยซ้ำแซะกัน แล้วก็สี่ปทัปปรมะ ท่านพวกนี้ไม่มีเหตุไม่มีผล เป็นคนที่ไม่เอาไหน ประเภทที่เรียกว่าสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจำปฏิบัติเท่าไรก็ไม่มีผล เพราะอกุศลครอบงำมากคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าทรงหลีก นี่แหละบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ผมปรารภอย่างนี้จึงปรารภว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ สมัยเมื่อพระองค์ยังอยู่ พูดไม่กี่คำใช้เวลาไม่นานคนก็บรรลุมรรคผลมีอยู่ แล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูนิพพานไปแล้ว บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพูดหน่อยเดียวคนก็บรรลุมรรคผล แต่ว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้ต้องมี ต้องมีง่ายๆง่ายกว่าที่ผมศึกษามา จึงได้พยายามค้นคว้าค้นคว้านั้นไม่ใช่ปัญญาของผมเองนะครับ ต้องถือว่าค้นคว้าหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เมื่อพบแล้วประมาณสี่สิบอย่างเศษลองมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าทำง่าย แต่ว่าง่ายจริงๆจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวัน แต่ก็อย่าลืมว่าผมเคยฝึกมาแล้วต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวัน ถ้าชาวบ้านในเวลาเจ็ดวันเขาไม่ไหว ถ้าพระเจ็ดวันบางทีชาวบ้านอาจจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดเดือน นั้นชาวบ้านไม่มีเวลาทำแน่ จึงได้คิดว่าจะต้องหาความรู้ที่ง่ายที่สุด และมีผลสม่ำเสมอกัน ก็จึงไปได้หลักสูตรนี้มา หลักสูตรนี้จะได้มาต้องใช้เวลาจริงๆยี่สิบสามปี ยี่สิบสามปีไม่ใช่ใช้ปัญญาค้นคว้าเองหาบุคคลคือหลักสูตรหาได้ แต่ต้องหาบุคคลที่ทำได้ด้วย คนที่ทำได้ต้องมีแล้วก็ต้องลองฝึกดูเพื่อเครื่องพิสูจน์ ก็เป็นว่าความรู้อันนี้นะ ที่ผมก็ไปได้มาจากอาจารย์สุขซึ่งท่านเป็นฆราวาส บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรแปลกใจไหมครับ ที่ผมยอมตัวไปเป็นลูกศิษย์ฆราวาส ท่านอาจจะแปลกใจหากว่าท่านมีมานะทิฏฐิ ถ้าท่านมีมานะการถือตัวถือตนท่านแปลกใจแน่ ว่าพระไม่ควรจะน้อมตนเข้าไปเป็นเป็นลูกศิษย์ฆราวาส แต่ว่าคนอย่างผมสักอย่าง ผมยังไม่เคยคิดว่าผมดี ยังมีความรู้สึกว่าผมเลวแล้วก็ผมโง่ ทั้งนี้เพราะอะไรโง่จริงๆกินข้าวของญาติของโยมญาติโยมเลี้ยง สถานที่ญาติโยมหาให้ ผ้าผ่อนทสบายญาติโยมให้ ยารักษาโรคหมอรักษาโรคหมอโยมก็ให้ แต่ว่าผมเป็นคนอย่างไรไม่สามารถจะสนองกำลังใจของญาติโยมให้เข้าใจสวรรค์นรกจริงๆได้ ฉะนั้นผมคิดว่าในเมื่อผมยังเลวอยู่ถ้าใครเขาดีกับผมผมยอมรับเป็นครู ผมเคยรับคำแนะนำของเด็กแค่อายุสิบสอง ให้เหตุให้ผลนี่ผมเชื่อแต่คนนั้นไม่ใช่ใครเป็นลูกศิษย์ของผมเอง นี่แหละบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรนิสัยผมเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าใครมาเบ่งอดอดเลวนะไม่ใช่อดดี อันนี้ผมยอมไม่ได้ เขาไม่ยอมไม่ได้หมายความว่าจะไปชวนตีกับเขา ผมก็ไม่ยอมรับคำแนะนำของเขา ว่าคนผู้นั้นต้องมาแบบดีมาตามลีลาของพระพุทธเจ้าผมยอมรับ จะได้ความรู้นี้ต้องถือว่าเป็นประวัติส่วนหนึ่งของผม ขณะที่ผมไปพบท่านอาจารย์สุข มันเป็นการเอิงบังเอิญจริงๆครับ ที่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆท่านกำลัง เอางี้ก็แล้วกัน อาจารย์สุขเวลานั้นท่านก็ดื่มเหล้าเป็นเรื่องแปลก แล้วก็คนมากินเหล้าวงเดียวกันเกิดท้าทาย เพราะว่าไอ้สุขขอประทานอภัยผมไม่เรียกท่านอย่างนั้นนะเรียกตามข่าวคำที่ได้ยินมา ไอ้สุขก็ว่ามึงสอนคนไปสวรรค์ไปนรกได้ใช่ไหม อาจารย์สุขก็บอกว่าใช่ คนนั้นบอกกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อสวรรค์มีนรกมีกูก็ไม่เชื่อความสามารถในคำสอนของมึงเอาคนแล้ว ก็เกิดการท้าทายว่าอาจารย์สุขก็บอกว่าถ้าหากว่ากูสอนให้มึงเห็นนรกได้ หรือว่าเห็นสวรรค์ได้ มึงจะยอมเสียเหล้ากูหนึ่งขวดไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ คนนั้นก็ยอม คนนั้นก็เลยบอกว่าถ้ามึงทำให้กูไปไม่ได้ มึงต้องเสียเหล้าให้กูหนึ่งขวดทั้งสองเกิดท้าทายกันก็มาหันหน้ามาที่ผม ก็บอกว่าพระคุณเจ้าเป็นพยานด้วยนะครับ ผมก็เลยนึกดี วันนี้เป็นกรรมการขี้เมา แต่ผมไม่ได้เมากับเขา เป็นนั้นว่าถ้าอาจารย์สุท่านก็สั่ง หาดอกไม้มาสามดอกดอกละหนึ่งสีซึ่งมันหาไม่ยาก มีข้างๆตัวคนนั้นก็เด็ดมา เอาธูปมาสามดอก เอาเทียนที่เขาบูชาที่เรียกว่าเทียนหนักบาทความจริงมันหนักไม่ถึงบาทมันหนึ่งเล่ม แล้วใช้สตังค์หนึ่งสลึงยกครู แล้วใช้เหล้าหนึ่งขวดอันนี้แปลก ผมก็นั่งนึกในใจว่าเออ ไอ้เรื่องเพิ่นอย่างนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีเหล้ามียา แต่ก็นั่งดูเขา <coughs> จะทำยังไงกัน ต่อมาท่านอาจารย์สุขก็ไปกลิ้งพกตำข้าวมา พกตำข้าวนี่จะเข้าใจไม่เข้าใจผมไม่อธิบาย ให้คนนั่งนั่งที่นกพกตำข้าว แล้วก็ท่านให้ภาวนาวนะมะพะทะ อันนี้แปลกไม่มีวิธีกรรมอะไรเลย หลังจากนั้นท่านก็ใช้ทานทานมนต์พรหม เมื่อพรหมมนต์แล้วท่านก็ยืนอยู่ใกล้ๆท่านบอกว่าท่านภาวนาว่านโมทายะเป็นการควบคุม หลังจากนั้นเสร็จสักครู่หนึ่งท่านก็เอาธูปหอมจุด ก็ไปโรยข้างๆจมูกให้ได้กลิ่นหอม แล้วก็กระดาษจุดไฟ ช่วยแสงสว่างไปไปไปส่องที่ข้างหน้าไม่ใช่ถึงเนื้อนะให้สว่าง ท่านถามว่าสว่างแล้วหรือยังสว่างแล้วหรือยัง คนนั้นบอกสว่างแล้วสว่างแล้วท่านก็ดับไฟ ดับไฟแล้วท่านก็ถามสว่างได้ยังบอกสว่างแล้ว เห็นแสงขาวๆพุ่งลงมามีไหมแสงสว่างแล้วพุ่งออกไปมีไหม คนนั้นบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งลงมาจากข้างบน ท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้น ตัดสินใจพุ่งกายไปตามแสงทันที คนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ออกจากกายแล้ว ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรก คนนั้นก็บอกเวลานี้ถึงนรกแล้ว เมื่อถึงนรกแล้วก็อธิบายความเป็นมาของนรกถูกต้องตามไตรภูมิ และก็ถูกต้องตามที่ประสบมาตามพระบาลี ผมฟังแล้วก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ ก็เป็นว่า ไปไปมาคนนั้นพบนรกหลายๆขุมตามที่เราเข้าใจ ผมก็แปลกใจ เพราะเรื่องที่อย่างนี้พระมีศีลแท้ๆไปไม่ได้ แต่คนขี้เหล้าเมายาไปได้ และต่อมาคนนั้นก็ร้องบอกว่าอยากจะพบคุณปู่ที่ตายไปแล้ว ท่านอาจารย์สุขก็บอกว่านึกถึงพระยายมท่านเชิญท่านมาสงเคราะห์ คนนั้นก็บอกเวลานี้ท่านพญายมท่านมายืนข้างๆแล้ว ให้ถามท่านว่าบอกท่านว่าคุณปู่ชื่อนั้นชื่อนี้ตายไปเมื่อไหร่ เวลานี้อยู่ในนรกไหม ก็ปรากฏว่าคนนั้นบอกมาว่าพระยายมท่านบอกว่าในนรกไม่มีคนนี้ เพราะคนนี้เมื่อมีชีวิตอยู่มีความดีมาก ท่านเป็นคนดีมีความดี และก็ประการที่สองคนนี้มีศีลห้าครบถ้วนมานาน ใช้เวลาประมาณถึงสามสิบปี แล้วก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง คนนี้มีจิตอยากจะไปนิพพาน แล้วอาจารย์สุขก็บอกว่าถามท่านพญายมท่านไปนิพพานได้ยัง ท่านพญายมบอกว่ายังคนนี้ไปอยู่ชั้นดุสิตเพราะก่อนจะตายเป็นพระโสดาบัน คนนั้นก็ถามว่าพระโสดาบันมีความประพฤติยังไงบ้าง ท่านก็บอกว่าหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่มันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง แล้วสามมีศีลห้าบริสุทธิ์ สี่จิตต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าอย่างนี้เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วกาบบาปกรรมทั้งหมดจะไม่สามารถลงโทษต่อไปอีก ถ้าไปถึงนิพพานไม่ได้อย่างชั้นดุสิต ต่อไปก็สามารถมาฟังเทศน์จากพระศรีอานจบเดียวจะเป็นพระอรหันต์เป็นไปนิพพานเลย แล้วคนนั้นก็เลยหันไปถามท่านว่าคนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหม เสียงบอกมาพญายมบอกอย่างนี้มันไม่ได้หรอก อย่างนี้ต้องเป็นสัตว์นรก เพราะการจะมาเนี่ยกินเหล้ามาเหล้านี่กินเฉยๆไม่มีโทษอย่างอื่น ก็ต้องตก โลหะกุมพีแล้วท่านก็ชี้ให้ดูโลหะกุมพี คนนั้นร้องวัด ตายแล้ว พญายมบอกนี่เหล้าเฉยๆนะ กินเหล้าเฉยๆ ถ้ากินเหล้าแล้วโกหกมดเท็จยังมีอีกขุมหนึ่ง กินเหล้าแล้วทำร้ายคนอื่นมีอีกขุมหนึ่ง ถ้าบาปหนักกว่านี้ต้องลงขุมใหญ่อันนี้เป็นนรกเป็นนรกเล็กๆเศษนรกเขาเรียกว่ายมโลกีนรก เสียงคนนั้นบอกว่าเวลานี้ก้มลงกราบพญายม ว่าถ้าผมจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ และปฏิบัติตนอย่างปู่เนี่ยจะไปเมืองปู่ได้ไหม พญายมท่านก็บอกว่าได้ทำไมจะไม่ได้ให้ลืมความชั่วทั้งหมด ปานาอทินนากาเมมุสาสุราที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด เลิกกันไม่คิดถึงมัน นับแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะตาย ถ้าเราตายแล้วไม่ยอมมานรกอย่างที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นทุกข์ เราต้องการไปจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าไปสวรรค์หรือพรหมต้องหมดบุญวาสนาบารมีต้องพุ่งเหลาลงนรกเพราะบาปเก่ามีอยู่ ฉะนั้นเรื่องอย่างเดียวคือปณิพานอารมณ์ทั้งอย่างนี้ถ้าทรงตัวเขาเรียกพระโสดาบัน บาปทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่ทำต่อไป ตัวความท่านคุยกันอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเศษ ผมก็จะขอระงับ <coughs> ไม่พูดมากไปว่าคนนั้นก็ถอดตัวกลับจุดเดิม ท่านลุกขึ้นกราบอาจารย์สุข และขอมอบเหล้าพิเศษเงินค่าเหล้าให้แล้วตั้งก็เลยบอกว่า เขาหันมาทางผม ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าศีลห้าผมจะครบถ้วนครับ แล้วก็ผมจะไม่ลืมความตายผมนรกแล้วไม่ไหว ไม่ไหวไอ้เหล้านี่โอ้โหผมกินหน่อยเดียว คนในนรกเดือดกันคึบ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 อันนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ปรากฏว่านับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาวันนั้น เขาให้เหล้าอาจารย์สุขอาจารย์สุขก็เลิกกินเหมือนกัน ด้วยความจริงอาจารย์สุขท่านทำได้น่าจะเลิกกินเหล้ามา แต่ปรากฏว่าอาศัยคนนั้นเป็นพิเศษ เป็นเหตุให้อาจารย์สุขก็ไม่กินเหล้าแต่วันนั้นเป็นต้นมา และก็ไม่ละเมิดศีลห้านี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ของดีย่อมมีในที่ทุกสถาน ถ้าเราจะประณามคนเมา ว่าคนเมาเลวมันก็ไม่ถูก ความดีก็มีอยู่ ท่านี้ผมเป็นพระนี่ครับ ผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวกว่าคนเมา แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาไหว้ผม ผมไม่ได้ไหว้ชาวบ้าน ความรู้ก็จ้อยร่อยเพียงเท่านี้ ผมไม่สามารถจะมีมาแจกญาติโยมพุทธบริษัท นี่ผมเลวมากผมมีความสุขเวลานั้น เมื่อก่อนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเลวอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกเลวหนักขึ้นนี่ละบรรดาท่านทั้งหลาย ก็ผมก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าผมเลว แต่ผมพยายามเปลื้องความเลวเปลื้องได้นิดๆหน่อยๆความจริงผมก็มีความรู้สึกว่าความรู้มโนยิทธิที่ผมให้ญาติโยมพุทธบริษัท มันยังน้อยกว่าความดีของบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่สงเคราะห์ผม อาตมาก็ขอประทานอภัยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งที่นี่ประมาณสองร้อยคนเศษ วันนี้น้อยหน่อยนะ <coughs> วันนี้น้อยหน่อยที่สนองคุณญาติโยมได้ไม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ก็ต้องขออภัย แล้วก็ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติมันจะเล็กเล็กน้อยๆก็ตามขอสนองได้บ้างก็พอควรนะก็ถือว่าดีพอ เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลาย มองเวลาไปมันก็เหลือสองนาที ผมตั้งใจคิดว่าจะพูดอีกอันหนึ่งที่มีประสบการณ์มา ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผม ผมก็ตัดสินใจว่าเอาละขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุข แต่ว่าผมได้กินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิด ไม่ไม่มีเหล้าเป็นอาชีพ เรื่องเหล้าเป็นอาชีพที่ไม่เอาแน่ แต่ว่าเวลายกครูท่านถ้าแปลก วันนั้นสำหรับผมอาจารย์สุขเวลายกไหว้ครูท่านไม่ต้องการเหล้าเลย ไม่มีสุรายาเมา ไม่มีอะไรทั้งหมดตัวท่านอาจารย์สุขเองท่านก็เลิกเมามันดีมากวันหลังนะ ความจริงวันนั้นก็ขอเรียนท่านเห็นผลแล้วเนี่ย ขอเรียนจากท่านท่านต่างท่านก็ขอเราบอกเอาวันหลังเถอะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะแนะนำให้อรบรรดาเพื่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นว่าวันรุ่งขึ้นท่านก็มาแต่มาแล้วจะพูดอะไรกันได้ล่ะ สัญญาณบอกหมดเวลาเทปเสียงจะหมดแล้วก็ขอหยุดก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี